สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมก็อยู่กับพี่ภูอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวเบ็ดนะครับ เบ็ดอันนี้ราคาร้อยสิบบาทครับ ถูกมากเลยครับถ้าพร้อมแล้วไปแกะกันเลย let's go
อ่าเบเอาเอากรรไกรให้พี่แล้วให้ไกรพี่ มามาขอขอว่าขออ่า ให้พี่ภูรีวิวเบ็ดก่อน
นี่
อืม พี่ภูรีวิวเบ็ดอยู่ โอเคครับ แกะครับ อืม เป็นไง สั่งซื้อมานะครับ หนึ่งร้อยสิบบาท ซื้อมาจากไหน Shopee ว้าว คอยตัดเด้อ นี่ เอ่อ เบ็ดคันนี้ก็ยาว เท่าไหร่นะ เมตรยี่สิบ
ใช่
เป็นเบ็ดสั้น
นี่ร้อยยี่สิบ
แบบนี้ซื้อมาคันที่สองแล้วนะ คันแรกพ่อก็ซื้อมาพ่อรีวิวไปให้ละ แกะดูว่าใช้ได้ไหมเอ่ย อ่าหนูดึงทางนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดึงแบบนี้ ถ้าเขามัดมาแบบนี้ หนู หนูดึงตรงนี้หลุดเลยเนี่ย ดึงออกมา เออ ว่ามันมีโผล่มาแล้วเนี่ย โผล่ เดี๋ยวดูว่ามันโอเคไหม อ่า ดึงมาดูนะครับ
ขาดไปเลย
ไปแล้ว โอ้ สั่งมาจาก Shopee แล้วส่งมาไกลจากจีน
ใช่จากที่เลย
มันก็จะนี้นิดหน่อย
อื
โอ้โห
ม
เป็นไง
แบบนี้
คันตันนะครับ ลองเสียบดูดิ กดเข้าไป หมุนหมุนด้วย ไหนไหนพ่อขอดูหน่อย ทำไมแน่นจัง อ๋อ เอาหนูจับไว้ ปิดก่อนโทรศัพท์ อ๋อ นี่ไง ให้มันให้มันตรงกัน ไง เดี๋ยว ดูสิ โอ้โห ดูด้ามเขา คันตันนะครับ นี่ โอ้โห สวยเลย อ่ะ พี่ภูลอง ลอง ลอง ลองจับชู ยืนขึ้นดูสิ เป็นไง
อืม
เอ้ย เอ้ย ระวังโดนเนาะ โอ้โห ซ้อม อือหือ อ่ะ อ่ะ จับ จับชูไว้แบบเมื่อกี้ไหม เราลองดิ
เหรอ
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยว เป็นไง ใช้ได้ไหมเนี่ย
ใช้ได้เลย
อ่า บอกอะไรกับท่านผู้ชมหน่อยเด้อ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง แล้วอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ ถ้าไม่พลาดคลิปสนุกสนุกเลยนะครับแล้วตอนนี้ผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบายครับ